ห่างหายไปนานกับ Yu-Gi-Oh! Duel Link ตอนนี้ผมได้กลับมาแล้วนะครับ แล้วก็ deck ใหม่ของผมก็คือ Stardust Deck นั่นเอง คือ deck เนี้ยผมจะได้จัดเป็น สอง ชุดนะ ก็จะเป็นชุดของ Stardust แล้วก็ชุดของ Junk Deck อันนี้ก็คือของ Stardust นะครับ ผมจะใส่เวทที่เน้น Stardust เป็นหลักอย่างเช่น Shooting Sonic หรืออย่างเช่น Shooting Star นะฮะ แล้วก็จะมีเวทป้องกัน Stardust อย่าง Enemy Controller การ์ดที่ใส่มาเพื่อ Accel Synchro อย่าง Bro Warrior ไม่รู้พูดชื่อถูกป่ะนะ แล้วก็พวกการ์ดติด Warrior เนี่ยส่วนใหญ่นะ ถ้าใช้กับตัวเนี้ยจะบวกพลังให้ดีมากเลย แล้วผมก็ใส่ Jet Jet Synchro มาด้วย เพื่อที่จะใช้ในการ tuner ได้หลากหลาย search หาของนั่นแหละ แล้วก็ใส่เป็น Lighty Diver มาเหมือนกัน แล้วก็ Depthy Diver เพื่อมาหาของในการ tuning ผมใส่ Stardust Chronicle ด้วยนะ แล้วก็ใส่มังกรด้วย โอเค skill ผมใช้เป็น skill แรกของ ยู เซ นะครับผม ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยถนัดกับ skill ใหม่นะ ไอ Shooting Star ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ก็เลยใช้เป็น skill แรก จัดไว้สอง deck นะฮะ ก็จะมี Stardust Deck แล้วก็จะมี Junk Deck ด้วย แต่ว่าวันนี้เราจะเล่น Stardust Deck กันนะครับผม ดูซิว่าจะทำการ Accel Synchro ได้หรือเปล่า จะเล่นแบบ rank นะฮะ ก็ตัดไปดูเลยดีกว่า อ่ามาครับ รอบแรกเจอกับอาโรเมดนะฮะ ผู้เล่นโทโทริ ไม่รู้จะสู้ได้หรือเปล่าเนาะ เจออาโรเมดซะด้วย อ่าเบาเสียงหน่อยแล้วกัน ลำบากแล้ว จั่วให้ ฮ่าฮ่า ได้อยู่นะ ก็ทำการหมอบ Shooting Star ไว้ก่อนแล้วกัน ไปเลย ปรับเลเวลนะครับผม ทำการปรับเป็นเลเวลสี่ช่วยไม่ได้ให้มันลด บี พี ด้วยอะจบ turn ไป
行くわよ。私のターン。
ไม่รู้อะยังไงผมก็จะทำการ Accel Synchro ให้ได้นะครับ
モンスターを召喚。
อ่าเรียกมา เรียกมา เออ เรียกมา เออ
効果発動。
ทำอะไรอ่ะ อ่า
フィールド魔法発動。
สวยแล้วไง อีกฝ่ายตั้งบอร์ดได้แล้วครับ
よーし。
ผมต้องจั่วให้เจอพวก special summon น่ะ
フィールド魔法発動。
ไม่งั้นมีโอกาสแพ้สูงมาก
バトルよ。いっけー。
โดนเต็มๆเลยฮะ
プレイヤーなんだか勝てちゃい
เอาละ จะเจอไหม
ターンエンドよ。
ถ้าเจอจะพลิกเกมได้เลย มา draw ไม่เจอ เอาละไหนๆก็ไม่เจออย่างนี้แล้ว ไม่เป็นไร เราเราจะลองดูเท่าที่ทำได้
もしかして勝てちゃうかも。
ไม่ยอมแพ้แล้วน่าอ่า แล้วก็คลิปของมูราคุโมะคนที่ขอมาเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวทำให้นะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยจะว่างเลย
効果発
ก็ได้ว่างเล่นเกมนั่นแหละ แต่ยังไม่ค่อยจะว่างแบบทำคลิปแบบนั้นนะครับผม
モンスター効果発動。
อืม <laughs> สวยแล้วไง แพ้แน่เลย แน่ๆ มา อยากตีตีเข้ามา
バトルよ。
ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะที่มาแพ้แบบเนี้ย มือไม่ค่อยดี
覚悟しなさい。
ตีมา
プレイヤー
เฮือ งั้นเราไปดูคนต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ คราวนี้เจอกับเพกาซัสนะครับผม
モンスターをセットでターンエンドで。
อ่า เข้าเธอละ จัวการ์ด เซตการ์ด เซตการ์ด อืม จบ turn ไป จริงๆไม่ค่อยอยากจะเซตนะฮะ
私のターン。
แต่ถ้าเกิดอีกฝ่ายไม่ตีอ่ะ สมมุตินะ ถ้าเกิดไม่ตีเงี้ย turn หน้าผมก็เรียกใบนี้มาทำการ synchro ได้เลย ตัวนี้มีความสามารถ Special Summon ได้ ถ้าเกิดว่าเรามี synchro monster อยู่
モンスターをアドバンス召喚です。
มัน อ่า ไงต่อ
バトルで
Battle ใช่ไหม
す。
จัดไป
モンスターで攻撃。
ใช้ความสามารถหนึ่งนะครับ ทำการจับนอน <laughs> อืม โอเค เข้า turn จั่วการ์ด เลเวล Warrior มาเลยครับผม
力を貸してくれ。モンスターを通常召喚。
ใช้ความสามารถ
モンスター効果発動。
ปรับเลเวลตัวเองเป็นเลเวลสี่ จากนั้นหงายออกมา สี่ ห้า หก เอาแล้วนะครับ ทำการเชิญ
星空を焦がす清掃よ。
Stardust Assault Warrior
世界を覚ませ。シンクロ召喚。スターダストアサルトウォーリアー。
มา เอ่อ ขอใช้ความสามารถ
スターダストアサルトウォーリアーのモンスター効果。
ถ้าเกิดว่าในสนามเราไม่มี monster เนี่ย จะสามารถเรียก monster junk มาได้
モンスターを特殊召喚。
อ่า ไม่ใช้แล้วกันนะ
直接攻める。
Battle จัดการ
スターダストアサルトウォーリアー
ไม่ใช้ครับ
シューティングドライバー。
เอาไปอีกรอบ
ダイレクトアタック。
จบ turn
行きましょう。私のターン。
อ้าว นายจะทำยังไงล่ะ เพกาซัสคุง คิดนานนะฮะ เดี๋ยวผม อ่ะ โอเค เซตการ์ด เซตการ์ดมา เซตมาดิ
私のモンスターをお見せしましょう。
ห้า เรียก monster มา ยังไม่ใช้ ยังไม่ใช้ ใจดี ใจดี อ่ะฮะ อ่า end phase เหรอ ถ้างั้น
トラップカードオープン。
ถ้าเรามีการ์ดที่มีคำว่า Stardust อยู่ในสนามสามารถใช้ได้ Shooting Star จั่วการ์ด ดูเหมือนผมน่าจะไม่ได้ใช้แล้วล่ะ อ่ะ รอบนี้ชนะนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ใช้ Shooting ไปรอบหน้าเลย รอบนี้เจอกับเซโตะไคบะนะครับ ใช้โอจามะว่ะ เฮ้ย ไม่ได้เจอตั้งนานแน่ ถ้าเกิดเขาทำ combo สำเร็จผมอาจจะแพ้ได้เลยเนี่ย ไม่รู้ว่าจะเล่นอะไร น่าจะเล่น Armed Dragon มาแล้ว Armed Dragon เลเวลสาม คอสมาครับวิวัฒนาการเป็นเลเวลไฟ turn หน้าผมสวยแล้วไง โอเค จะใช้ Shooting Star ไหมรอบนี้ ขึ้นอยู่กับการ draw แล้วครับ อ่า สวยดี อัญเชิญใหม่พิเศษ เลเวล Warrior เอาละ ใช้ความสามารถครับผม ความสามารถปรับเลเวลเป็นเลเวลสี่ มีเลยไหม มีเลยไหม โอเค ถ้าอย่างนั้นทำการ tuning เลเวล Warrior มา ซิงโครโชคัง อัญเชิญ Stardust Dragon มาแล้วครับผม อาจจะได้ใช้แน่รอบนี้ Stardust มาแล้ว ฟึบ ผลของการ์ดใบนี้จะทำให้บวกพลังได้ เป็น monster เผ่ามังกรเนาะอ๋อ Thunder อ้าว มันเขียนว่า Thunder เหรอ ช่างมัน Shooting Sonic ฮ่าฮ่าฮ่าความสามารถนั้นมันใช้ไม่ได้กับ Stardust Dragon แล้วนะ Stardust Dragon เนี่ยมีความสามารถต้านทานพวกแบบนี้โดยเฉพาะเลยล่ะ ไอพวก Destroyer เนี่ยนะฮ่า ทำลายตัวเองทิ้งนะครับ แล้วก็ยกเลิกความสามารถนั้น จากนั้นเมื่อจบ turn จะสามารถเรียกกลับมาใหม่ได้ นี่แหละคือความสามารถ Stardust Dragon ยังไงล่ะ จำไว้ ฮ่าฮ่า โคตรเท่ ทีนี้ก็เหลือแค่การ Accel Synchro ละ จะทำยังไงล่ะ ไคบะ อ่ะเขาใช้ Enemy Controller จะใช้ความสามารถไหนกันนะ ฮ่าฮ่าได้ผ้าแล้วไคบะ มันง่ายไปนะ เพื่อความเร็วสูง Shooting Sonic กลับไปซะ โอเค เข้า turn ผม เข้า turn จัว เอาละสตัดลุกขึ้นมา ขอเรียก Tuner Monster ไลตี้ไดรเวอร์ใช้ความสามารถของไลตี้ไดรเวอร์ครับผม อัญเชิญ ใช้ความสามารถอัญเชิญครับ ปรับเลเวลไปเลเวลสาม จากนั้น ทั้งสองคนทำการ tuning
モンスターをシンクロ召喚。
Dragon จากนั้นใช้ความสามารถการ์ดครับผม ปรับเลเวลเป็นเลเวลสอง จากนั้น Tuning Dragon กับ Stardust Dragon เคลียร์ไม้ <laughs> ในที่สุดก็ได้ใช้แล้ว ทำการ Accel Synchro มาเลยครับ ในที่สุดก็ได้ใช้ รอมาตั้งนานแล้ว นี่นะครับความหล่อของมัน โคตรเท่ นี่ ยังไง ฮ่าฮ่าใช้ความสามารถ Shooting Star ครับผม เปิดการ์ดถ้าเป็นสุดของกองการ์ด จะสามารถโจมตีได้ตามจำนวน tuner ในสนาม เอ้ย tuner ที่เปิดได้ มีแค่ใบเดียวก็สามารถโจมตีได้ครั้งเดียว ไม่เป็นไร
攻める。シューティングスタードラゴンの攻撃。
Stardust Mirage จบ turn
さあどうする。
เฮ้ยมันเท่อย่างวะ จะทำยังไงต่อแล้ว เอาละครับ เข้า turn ละ มา ทางนั้น ตีเลย
俺たちの絆の力だ。シューティングスタードラゴンの攻撃。スターダストミラージュ。
ไม่สามารถโจมตีได้นะครับ ไม่จบง่ายๆเว้ย โอ้โห สิบเอ็ดนาทีแล้ว
勝利は譲らない。
เข้า turn ผม ถ้าเป็นแง่สตาร์ดัสก็ยังไม่สามารถโจมตีได้เรื่อยๆ แถมสูญเสียความสามารถด้วย เอ้ย ไม่เสียว่ะ
シューティングスタードラゴンのモンスター。
หนึ่ง อ่ะ ไม่เป็นไร
モンスターを通常召喚。
ไปใช้ skill ครับผม ถือสตาร์ดัสจะโจมตีไม่ได้ แต่ยังมีพวกพ้องที่โจมตีได้ เรียบร้อย รอบนี้อาจดูไม่ค่อยมันเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวรอบหน้ามันแน่นอน คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วครับ มันเริ่มนานแล้ว คลิปต่อไปจะเป็นคลิปของจังเด็ก